อ่าสวัสดีสวยๆ MEP สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่าวันนี้เราจะโฮมรูมเรื่องมารยาทในการทำความเคารพก็ไม่ได้โฮมนะ เดี๋ยวไว้ไว้วันพุธหน้านะคะอ่าคุณครูบอกแล้วนะคะว่าคุณครูเข้ามาน้องก็ต้องทำความเคารพนะคะ คุณครูออกไปจากห้องน้องก็ต้องทำความเคารพ ไม่ใช่แต่คุณครูนิวนะลูกนะคุณครูทุกคนเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะที่รัก วันนี้เรามาต่อกันนะคะลูกนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้จบในสัปดาห์นี้นะลูกนะ เรื่อง what are these what are those นะคะที่รักอ่ะเปิดหนังสือเลยลูกในหน้าอ่ะต่อจากเมื่อวาน exercise เมื่อวาน exercise ที่ เจ็ด ใช่ไหมคะคนดีศรีสมรดอนเจดีศรีอยุธยา เมื่อวาน exercise ที่ เจ็ด วันนี้ exercise ที่ แปด ค่ะอ่า exercise ที่ แปด อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ คนดีทั้งหลาย หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะเอาเปิดเลย อันดา เปิด ลูกอมค่อยกินลูก อ่า เปิดหนังสือก่อน หน้าหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ exercise ที่แปดค่ะ exercise ที่แปดค่ะลูก หน้าหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้า อ่า exercise ที่แปดจงตอบคำถามต่อไปนี้โดยดูภาพประกอบนะคะ อ้าว เด็กๆจ๋า exercise ที่แปดนี้นะลูก รวมทุกอย่างเลย ตั้งแต่ what is this what is that what are these what are those รวมสี่อย่างเข้าอยู่ใน exercise นี้หมดเลย เป็นการสรุปทีเดียวเลยนะคะ ดังนั้นหนูจะต้องดูให้ดีนะคะ โดยการดูนิ้วหนึ่งอันดับหนึ่งคือดูนิ้ว ชี้ใกล้หรือชี้ไกล อันดับที่สองดูค่ะ ดูจำนวนค่ะ ดูจำนวนถ้าชี้ใกล้มีอยู่หนึ่งใช้ what is this ชี้ไกลมีอยู่หนึ่งใช้ what is that ชี้ใกล้มีมากกว่าหนึ่งใช้ what are these ชี้ไกลชี้ไกลนะ มีมากกว่าหนึ่งใช้ what are those ดูดีๆนะคะ อ่า นะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้น้องทำนะคะ ทั้งหมดลูกทั้งหมดมี ยี่สิบ ข้อโอ้สรุปนะคะ วันนี้มี ยี่สิบ ข้อนะลูกนะคะ จะมีไปจนถึงหน้า เดี๋ยวดูก่อน หน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะ มีไปจนถึงหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะลูก อ่า หน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ ทั้งหมดมี ยี่สิบ ข้ออ่ะนักเรียนจ๋าลองทำได้เลยนะคะ ดูภาพนะคะ แล้วก็ตอบนะ ถาม what is this what is that ตอบ it is ถาม what are these what are those ตอบ they are นะคะ อ่า ทำได้เลยลูกทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนคำศัพท์ไว้ให้อ้าวน้องอยากเขียนคำศัพท์ตามคุณครูน้องเขียนก่อนได้เลยนะ น้องอยากเขียนคำศัพท์ตามคุณครูน้องเขียนก่อนได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งแปรงค่ะ ลูกแปรง แปรงนะคะ ภาษาอังกฤษคือ brush อ้าวไม่ไปละอืมอ่าโอเคอ่า brush นะคะ B R U S H brush นะคะอ่าเขียนไว้เลยลูก brush ข้อที่หนึ่ง brush นะคะ เขียนไว้เลย ข้อที่สองเหมือนกันค่ะลูก brush เหมือนกันนะคะ แต่มันมีสองแท่ง มันมีสองแท่ง ดังนั้นหนูต้องทำให้เป็นพหูพจน์นะคะ น้องขาคำศัพท์ที่ตามหลังด้วย S H นะคะ ต้องเติม E S ข้างหลังนะ ดังนั้นข้อที่สอง brush อ่า B R U S H ต้องเติม E S ข้างหลังนะคะลูก อ่า ข้อที่สองนะคะ เป็นพหูพจน์นะคะ brushes brushes นะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สามค่ะลูก อ่าหวีค่ะ C O M B C O M B อ่า C O M B comb comb หวีนะคะ อ่า ไม่ใช่โคมกะละมังนะลูกนะ comb หวีนะคะ หวี หวีผมนี่แหละค่ะ อ่ะ ทีนี้พอข้อที่สี่หวีมันมีหลายอันค่ะลูก C O M B แล้วก็เติม S นะคะอ้าวดูไปด้วยนะคะ ดูไปด้วยนะ น้องเขียนคำศัพท์ไว้ก่อนก็ได้ลูกนะคะ อ่า ต่อไป ต่อไปนะคะ ไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ อ่า อะไรลูกง่ายมากเลย book นะคะ book อ่า book หนังสือนะคะ ข้อที่หก book หลายเล่มก็ book เติมอะไรลูก book เติม s นะคะ อ่า ไม่ยากข้อห้าข้อหกนะคะ ต่อไป ต่อไปข้อที่เจ็ดลูก อ่า ถ้วยค่ะ ถ้วยนะคะ bowl b o W L bowl นะคะ ถ้วยนะคะ ข้อที่แปดถ้วยมีหลายใบ ถ้วยมีสองใบ B O W L แล้วก็เติม S ค่ะ bowls bowls นะคะ อ่า เขียนไว้ด้วยค่ะลูก อ่า เขียนไว้ก่อนนะ อืม อ้าว ต่อไปนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้าคืออะไรลูกช้อนค่ะช้อน ช้อนภาษาอังกฤษคือ spoon S P O O N spoon นะคะ spoon อ่า spoon ช้อน S P O O N spoon ช้อนนะคะ อ่า ช้อน ต่อไปข้อที่สิบช้อนมีหลายอันลูกก็ต้อง S P O O N แล้วก็ S นะคะ spoon เติม S นะครับ spoon เติม S ลูก อืม อ่า spoon เติม S นะ อ่า ต่อไป ต่อไปค่ะลูก ข้อที่สิบเอ็ดโอ้ง่ายค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดอะไรลูกแมว แมวคืออะไรลูก C A T cat นะคะ มีแมวสองตัวก็เติม S ลูก อ่า นะคะ cat cat นะคะ อืม อ้าว ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสองพี่กรณ์เขียนแล้วเหรอ พี่กรณ์เขียนแล้วเหรอ เขียนยังก่อน อ่า เขียนแล้วโอเคครับ ข้อที่สิบสองค่ะลูก อ้าว ข้อที่สิบสองคือปลาค่ะ ปลา F I S H fish ปลา แต่ปลาในที่นี้นะคะ คุณครูบอกแล้ว ปลาจะมีตัวเดียว มีสองตัวสามตัวสี่ตัว มากกว่าหนึ่งตัวก็ไม่เปลี่ยนรูป ก็ไม่ใส่ S ก็ไม่ใส่ E S นะคะ ปลามีหลายตัวก็ fish เหมือนเดิมนะลูกนะ อ่า ต่อไปในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะลูก ข้อที่สิบสามค่ะ ข้อที่สิบสามคืออะไรลูก duck D U C K duck นะคะ เออไม่มี S นะ duck มีตัวเดียว duck นะคะ duck อ้าว ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสี่หมวกแก๊ปค่ะลูก C A P cap C A P cap อ่า หมวกแก๊ปนะคะ ทีนี้มีสองใบเติมอะไรลูก เติม S นะคะ cap caps caps นะคะ อ่า หมวกแก๊ปนะลูก อ่า เขียนเลยนะคะ ต่อไปค่ะ สิบห้าค่ะ แหวนลูก แหวนคืออะไรลูก R I N G ring แหวน อ่า ring แหวนนะคะ มีวงเดียวนะคะ ไม่ต้องเติม S หรือ E S นะคะ ring แหวน อ่า ต่อไปลูก สิบหก อะไรลูก สิบหก ถังขยะลูกคืออะไรลูก B I N bin ถังขยะ ถังขยะมีสองใบ เติมอะไรลูก เติม S นะคะ bins อ่า bins นะคะ อืม ต่อไปค่ะ ต่อไป สิบเจ็ด ค่ะลูก สิบเจ็ด คืออะไรลูก รูปภาพนะคะ รูปภาพภาษาอังกฤษคืออะไรแล้ว picture P I C T U R E อ่า picture นะคะ มีภาพเดียวก็ไม่ต้องเติม S หรือ E S นะคะ อ่า picture อืม ใส่ไปเลย P I C T U R E นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะลูก สิบแปด ค่ะ สิบแปด นะคะ คืออะไรลูก เก้าอี้ เก้าอี้ภาษาอังกฤษคืออะไร chair C H A I R อ้าว C H A I R chair chair มีสองตัวก็เติม S ลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น chairs chairs นะคะ อืม อ่าต่อไปค่ะลูก ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบเก้าออกง่ายมาก ข้อที่สิบเก้าคืออะไรลูก dog สุนัขนั่นเอง D O G มีตัวเดียวไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้นนะคะอ่าไปเลยง่ายนะคะ ต่อไปลูกข้อที่ยี่สิบค่ะ ข้อที่ยี่สิบเคยผ่านไปแล้ววันก่อนนะคะ ถ้วยกาแฟนั่นเอง cup นะคะ C U P cup ถ้วยกาแฟนะคะ มีสามใบก็เติม S ลูกอ่ามีสามใบเติม S นะคะ อืมอ่ะโอเคนะคะ ครบแล้วค่ะลูก ยี่สิบ คำศัพท์นะคะ ยี่สิบ ข้อนะคะ ดังอ่าวทีนี้พอครบแล้วให้หนูเติมเลยลูก ให้หนูตอบคำถามเลยค่ะ แล้วดูคำถามดูคำถามให้ดีแล้วก็ตอบนะคะ ตอบให้ดีนะ ถาม what is this ตอบ it is ตามด้วย a กับ an ถาม what is that ตอบ it is ตามด้วย a กับ an นะคะ ถาม what are these ตอบ they are นะคะ ตามด้วยคำศัพท์พหูพจน์ what ถาม what are those ตอบ they are ตามด้วยคำศัพท์พหูพจน์นะคะอ้าวทำได้เลยลูกทำได้เลยค่ะ
คุณครูนิวขาหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
จ้าน้องทบทวนด้วยนะ หรือไม่ก็ระบายสีก่อนนะลูกนะรอเพื่อนเอาสีมาไหมเอาสีมาปะคะเอออ่าโพนี่โพนี่เขียนคำศัพท์ให้เหมือนของคุณครูด้วยนะ เขียนคำศัพท์ที่ข้อแต่ละข้อด้วยนะอ้าวเขียนลงไปอย่างนี้ด้วยนะลูกนะ เขียนกำกับไว้อย่างนี้ด้วย เขียนไปด้วยค่ะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนอ่ะที่รักมาเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งมา ข้อที่หนึ่งใครจะเป็นผู้โชคดีอ้าวข้อที่หนึ่งให้ใครก่อนปีเงินปีเงิน where are you ปีเงินไปห้องน้ำ <sighs> อ่ะพี่เกรซค่ะลูกพี่เกรซพี่เกรซข้อที่หนึ่งลูก what is this ครูเป็น A นะ ทุกคนคุณครูเป็น A นะ พวกน้องเป็น B นะอ่ะข้อที่หนึ่งครูถาม what is this อ้าวหนูตอบว่าอะไรลูก what is this
This is a brush.
อ่า this is a bus หรือในตัวอย่างลูก what is this เขาไว้ตอบอะไรลูก it ใช่ไหมคะอ่า it is a brush โอเค U S H โอเค จุด full stop ด้วยขอบคุณค่ะ ตามตัวอย่างเลยนะลูกนะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ ตอบผิดนะคะ ต่อไปลูก number two อ้าว number two what are these วาวา what are these อ่า
They are brush ค่ะ
อย่าแดลูกอะไรแล้วนะที่ครูบอก ไม่แด
They are brush ค่ะ
เก่งมากค่ะ They are brushes นะคะ อ่า มาเติม es ใช่ไหมลูก อ่า brushes B R U S H E S yes ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไปลูกน้องอันดา น้องอันดา อันดาค่ะ number three อันดา อ่าอ่า number three ลูก what is that What is that
It it is a
This a comb
Comb.
อ่าไม่ comb กะละมังนะอันดานะ comb หวีลูก อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ
It is กระมัง
ไปเลยต่อไปข้อสี่ข้อที่สี่ What are those What are those ครูเบสข้อที่สี่ What are those
They are combs.
อ่า They are combs อ่า C O M B S นะคะอ่า
B S.
โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปดูของตัวเองด้วยนะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าลูกกิดลูกกิด What is this What is this What is this
It is a book.
It is a
Book.
book อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไป ข้อที่หก ข้อที่หก What are these ยาดา What are these
They are books.
อ่าออกเสียงด้วยลูก They are
Are books.
books อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป number seven What is that อ่า น้องโพนี่ลูก What is that
It is a boat.
อ่า It is a bowl นะคะ
Boat.
โอเค ขอบคุณค่ะเขียนถูกไหมอ่าถูกต้องนะคะ ต่อไป ต่อไปลูกข้อที่แปดค่ะ น้องแยมค่ะ น้องแยม ข้อที่แปดค่ะ What are those What are those
They are balls.
อ่า ถูกต้องค่ะ They are bowls B O W L S โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไปลูก number nine what is this กันดั้ม What is this? What is this? กันดั้มกันดั้ม number nine ข้อที่เก้าลูกกันดั้มอ่า What is this ลูก ข้อที่เก้าลูกข้อที่เก้า
There it it there are
It is ลูก it is ครับ
It is.
It is a It is อะไร It is a spoon อ่าไหนพูดสิลูก
Is a spoon.
It is a spoon นะครับ โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ น้องกรณ์ลูก น้องกรณ์ข้อที่สิบลูก What are these? What are these?
ครับ
อ้าว ตอบเลย
What are these?
แล้วคุณครูถามแล้วน้องตอบเลยลูก
ตอบอะไรล่ะ
ข้อที่สิบเร็ว They
They
อย่า they ไม่ they ที่รัก they
they they are spoon.
อ่า they are spoons เติม s ด้วย
They are spoons.
อ่า they are spoons โอเค ขอบคุณค่ะไปเลยต่อไปสิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดน้องเกี่ยวก้อยลูก
ค่ะ
What are those? What are those? อ่า ตอบ
They are
อะไรลูก They are
They are cats.
อ่า they are cats อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปลูก ต่อไปค่ะ number twelve What are these? เบญญาภา What are these? อ่า
They are fish.
เก่งมากค่ะ They are fish. Fish ต้องเติม s ไหมลูก ต้องเติมไหม
เติม
เติมไหม
ไม่เติมค่ะ
ไม่เติมเติมมี s ไหมลูก
ไม่ค่ะ
เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปโนเบล โนเบล โนเบล What is this? ข้อที่สิบสามลูก What is this?
They are ducks.
What is this? มีตัวเดียว
It is
It is ลูก it is
It is
It is
A
a
Duck.
duck อ่า it is a duck นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปค่ะ What are these? ปีเงินตอบครูยังปีเงิน ปีเงินยังไม่ตอบทำอะไรอยู่ปีเงินกินอีกแล้วปีเงิน คุณครูสอนอยู่เน่เน่เน่ได้อบรมเรื่องนี้กันอีกเดี๋ยวคุณครูบอกหลายครั้งแล้วนะลูกอ้าว What are these? ตอบ
They are caps.
อ่า they are cap. They อ่านะคะ are cap อืมโอเค ขอบคุณค่ะ ปีเงินเก็บก่อนลูกเรียนก่อนค่ะ ที่รัก ต่อไปสิบห้าค่ะสิบห้า What is this? อ่ะพี่ตุลมาแล้ว เย่ What is this? พี่ตุลยังพี่ตุลเพิ่งมา เดี๋ยวนะ เอาเอาคนอื่นก่อนนะ น้องปริมน้องปริมลูก What is this? ข้อที่สิบห้าค่ะ What is this? ปริม เปิดกล้องลูกแงะแงะเอาหายไปไหนพี่ปริม อ้าว น้องแพรวา แพรวา แพรวาอยู่ไหมแพรวา อ่า แพรวาอยู่ไหมลูก แพรวา ข้อที่สิบห้า What is this?
คะ
What is this?
ข้อที่สิบห้า
ค่ะ
This is a ring.
อ่า this is a ring หรือ it is
Is a
a
ring.
ring โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไป พอเพียง พอเพียง พอเพียงค่ะ ค่ะ พอเพียงข้อที่สิบหกลูก What are those? What are those?
They are bins.
They are bins อ่า they are bins นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไป สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด What is that? เอ่อ ซอฟวัน What is that? ซอฟวันหาซอฟวันก่อน ซอฟวันพี่ปินอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนานิด้วยใช่ไหมอ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซอฟวัน ซอฟวัน อ่า What
ครับ
that? อ่า ข้อที่สิบเจ็ดลูก
It is a picture.
อ่า it is a picture อืมโอ้โอ้ยผิด โอเค ขอบคุณครับ ต่อไปสิบแปดสิบแปดใบบัว ใบบัว What are these? What are these?
They are chair.
อ่า they are chairs อ่า they are chairs โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป คุณครูแล้วพี่ปิ่นนั่งอยู่แล้วคุณครูมองไม่เห็นเลย <laughs> พี่ปีน พี่ปิ่น what is that ลูก what is that
Is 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 a dog.
อ่า it is a dog อ่า it is a dog เฉยๆ ไม่มี s นะคะ เออ ตัวเดียวขอบคุณค่ะเยี่ยมค่ะ ต่อไปดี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 อยู่ไหมลูกดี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 ค่ะข้อที่ยี่สิบลูก what are these? What are these?
This is a
หืม
This is
มีสามใบนะลูก
a
มีสามใบค่ะ มีสามใบ
These are
Cups.
Cup.
อ่า these are cup หรือ they are
Are cup.
cups อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ เยี่ยมค่ะ โอเค ครบแล้วยี่สิบข้อ ใครถูกหมดเลย ใครถูกหมดเลย ไหนดูซิดูซิเอายกมือดูซิทำไมมันมืดอย่างนี้ แต่ละคน อ่ากรวิทย์นานี้เดี๋ยวค่อยตอบวันอื่นอีกนะลูกนะจันเจ้านะฮาน่านะ ค่อยตอบวันอื่นอีกนะ โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะอ่านะลูกนะ พี่ปลื้มเพิ่งเข้ามาพี่ปลื้มพี่ปลื้มทำเอ็กซ์ไซส์ที่แปดนะลูกนะ หน้าหนึ่งร้อยสิบห้านะลูก หน้าหนึ่งร้อยสิบห้านะคะ ทั้งหมดมันมีเอ่อมันมียี่สิบข้อนะปลื้มนะ พี่ตุลออกไปยังตะกี้พี่ตุลเข้ามาแล้วด้วยนี่ พี่ตุลอ่ะโอเคค่ะ ลูกขาสำหรับวันนี้นะลูกนะ วิชาภาษาอังกฤษของเรา หมดเวลาลงแล้วจ้ายี่สิบข้อ โอเคนะคะยี่สิบข้อสบายสบายเลยนะคะ ไม่ต้องส่งคุณครูนะทำให้เสร็จนะคะ ไม่ต้องส่งครูงานไหนที่คุณครูให้ส่งครูจะบอกนะคะ งานไหนที่ไม่ต้องส่งนะคะ อ่าถ้าคุณครูไม่บอกน้องก็ไม่ต้องส่งนะลูกนะ อ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนิวลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ กับเรื่องใหม่ของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ